และนี่ก็เป็นนะครับบรรยากาศ ที่ค่าย พี เค ยามเย็นนะครับหลังจากซ้อมเสร็จนะครับ มาดูบรรยากาศแบบสบายๆกันบ้างนะครับ นี่หน้าค่ายมวยนะครับค่ายปอหลักบุญ ค่ายคลองสวนปูรีสอร์ทค่ายชอไทยเศษค่ายหนุ่ยกาแฟโบราณอพิมลศรีสิทธินายกโกะท่าทรายนะครับ หน้าค่ายนะครับ
เอา เบี้ยเลี้ยงออกแล้ว ใครว่างมารับเร็ว
อ่า เหมือนเหมือนเดิมนะครับเสียดำโอ้เสียดำแจกเบี้ยเลี้ยงอีกแล้วนะครับเสียดำเนี่ย
เน้นเน้นเน้น
โอ้โหเน้นๆนะนี่
เออ
โอ้โหนี่ทุกแจกทุกอาทิตย์เลยเหรอเสียดำ
ทุกเสาร์ทุกเสาร์ทุกวันเสาร์
ทุกวันเสาร์ โอ้โหทุกวันเสาร์นะครับก็จะมีเบี้ยเลี้ยงโอ้ยกิจเพชรกับกาลีมนี่โอ้โหมาก่อนเลยนะครับ
เอาแถว
โอ้ ไม่
ไปดิไปเอาเขา
ไม่ได้เลยเนี่ยกาลีมเฮ้ย
มา วันนี้
โอ้โหรับเบี้ยเลี้ยงนะครับชนะจนนี่ก็มาก่อนเลยนะครับชนะจน
พี่ให้เด็กได้ไหม ฮะ
โอ้โห กาลีมรีบเลยนะกาลีมโอ
ช่วยพัตเตอร์ให้ไหม
้ย โอ้ยหวานปากหน่อยหวานปากเหมือนพี่หลองหน่อยบอกหวานปากหวานปากหน่อย
หวานปาก
อยากเห็นเสื้อน้ำเจ้าโยสันมาเลย
ฮะใคร
กาลีมบอกอยากเล่นอยากเจอเซียนแว่น
แต่พี่อยากเจอบอเบีย
มาดีได้เสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจีเจาะย่างไอ้รั่วเลย
มาเลยตอนนี้เลยก็ได้
โอ้เสียดำก็แจกรับไปคนละสองร้อยทุกวันเสาร์นะครับโอ้โห
ค่าข้าว
ค่าข้าวนะค่าข้าววันอาทิตย์
ได้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะครับนี่ก็เป็นพี่เสือโอ้เสือ โอ้โห
เอาไปร้านลาบ
เอาไปร้านลาบนะครับซอยจุ <laughs> ซอยจุนะครับนี่ก็เป็นเพชรฤทธิ์โอ้ยพันเอกพันโทก็รับไปแล้ว ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนครับนักมวยเพชรฤทธิ์หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อวตารวันนี้งดนะเบี้ยเลี้ยงงดเปล่าเสียดำ
ลดลดน้ำหนักแล้วไม่ต้องแล้ว
ฮะลดน้ำหนักแล้วต้องงดก่อนนะ อวตารต้องงดก่อนนะ เออ ก็ ก็ดีแบบนี้นะครับ ถึงเป็นวันหยุดก็ไม่มีอดนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังจากซ้อมเสร็จก็จะรับเบี้ยเลี้ยงกันนะนี่ เซ็นชื่อ
เดี๋ยวพี่เรา ช้ำใจ
นี่ก็เป็นโรโบคอปนะครับ
ปวดร้า
ชนะจนคนตำนานนะครับวันนี้ก็พอได้ครับ
สองร้อยครับได้เข้าได้
ได้ครับค่ามิกเซอร์พอดี
ฮะโอ้
ค่ามิกเซอร์พอดี
ไม่ไม่ครับ จากแดนอีสานบ้าน
ซอยจุซอยจุ อ่ะ
ไปกับเสือไง
โอ้ไปกับเสือคิมนะซอยจุพอดีนะครับชนะจน ครับนี่ก็เป็นตะวันฉายนะครับ ตะวันฉาย ตะวันฉาย อย่าลืมไปรับเบี้ยเลี้ยงนะครับ
เดี๋ยวพี่จะพยายามเดินเดินเดินใส่
ไม่เอาเบี้ยเลี้ยงครับ
กันเดี๋ยวพี่พาเดิน
ไม่เอาเบี้ยเลี้ยงครับตะวันฉายวันนี้ไม่เอาเบี้ยเลี้ยงนะ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ
ไอ้เปียกเร็วดิ
นี่ก็เป็นอาจารย์สอนดำนะครับเมื่อคืนก็
ไอ้เปียก โอ้ไม่ได้เลย
โอ้โหโคตรเซ็งเลยนะอาจารย์
ไม่ได้ธรรมดาต้องโบกแล้วลูกนั้น
พงศิรินะ
อ่าโบก
โอ้โหลุกขึ้นมายังเมาต้องโบกกันนะ
โบกแล้ว
วันนี้ไปอีก วันนี้ลูกพี่ผมไปอีกมีนัดลำสาลี
ลำสาลี
พระรามเก้าซอยห้าเจ็ดไปอีกวันนี้
อ้าว
ไม่
ไปทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
ไปทำไมไปทำไม
เดี๋ยว เดี๋ยวรับยาเดี๋ยวรับยาผมเหลืออยู่
ไปทำไม
เอาไม่ยา
ไปทำไมไปทำไม
เอ้ยรู้แต่ว่าวัน
ไม่ไป
วันจันทร์นี่ผมเป็นตาลูกพี่เนี่ย ตาแดงกลับมาเลยตอนเช้าก็ตาซึมซึมเลย ผมรู้เลย
ไม่สน
ไม่สน
กูก็บอกอย่างเดียวกูอัดอย่างเดียวเนี่ย
อัดอย่างเดียวอาจารย์สอนว่าอ่าอ่า
อัดอย่างเดียวนะ ไม่มียอแยแล้ว
อ่ายังไงลูกพี่กับลูกน้อง
สู้อะไรผมสู้อะไรเตะเป้าเดินบนอย่างเงี้ยกว่า
อ่ะพี่สอนพี่สอนโอ้โหเมื่อคืนเสียดายนะพี่
เสียดายเสียดาย
โคตรหน้าโบกเลยกรรมการ
นั่นกรรมการต้องจับดูนะ
นะ
มาขาเป๋
ล้มหน้าถลาไถพื้นไปอย่างนั้นโอ้โห
จับแล้ว
ลุกขึ้นมายังมีเมานะพี่นะเมื่อคืนก็เสียเสียดาย
เมาแต่ธรรมดาถ้าเป็นในกรรมการต้องโบกแล้ว นี่
แต่ว่าอย่างว่ากรรมการมันแต่ละคนมัน
เสียดายมากเลย ไม่เหมือนกันนะ
ไม่มองไม่เหมือนกัน
เออ
บางคนก็จับแพ้เลยใช่ครับแต่ผมเห็นบางคนไม่เมาขนาดนั้นก็ยังจับแพ้ก็มีนะพี่
ต้องให้โอกาสให้โอกาส อ่า ใช่นี่
ก็เสียดายนะอาจารย์นะโอ้โห
เสียดายเสียดายครับเสียดายมาก
รอโอกาสต่อไปครับ
สองเด้งเลย
เสียดาย
แต่นั่นก็สองเด้งเลย
ใช่ครับ เสียดายนะเมื่อคืนพงศิริ ก็เสียดายนะอ้าวนี่พระจันทร์ฉายนะครับน่าจะมารับเบี้ยเลี้ยงนะครับโอ้โห
เส้นตึงครับ
อ้าวแล้วบอกไม่รับโอ้โหซอยจุ ตอนฉายก็รับไปแล้วนะครับ
เฮ้ย ยามีนด้วยนะ
เป็นเสือคิมนะครับ เวทเสือกล้ามเนื้อนะครับบรรยากาศตอนเย็นที่ค่ายพีเคพี่หวังนี่ก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะพี่หวังนะ เตรียมตัวไปเป้าโต๊ะสนุกเกอร์ใช่ไหมพี่ โต๊ะสนุกเกอร์เป็นไงครับช่วงนี้
อะ
โต๊ะสนุกเป็นไงพี่ลูกค้า
ขาหัก
ฮะ
ขาหัก
โธ่ ขาหักก็แทงไม่ได้เดี๋ย
หมดแล้วไปเรื่อย
ลูกค้าเยอะไหมพี่ช่วงนี้
ก็รู้เด็กๆวัยรุ่นเยอะแยะ
อืมวัยรุ่นเยอะแยะ สุขสวัสดิ์สิบสี่นะครับสำหรับโต๊ะสนุกเกอร์ของอาจารย์สมหวังมาทอง นี่ก็ดูอาจารย์เอนะครับ อาจารย์เอดู อาจารย์เสร็จยังอ่ะ เสร็จยังเนี่ย เปล่าเปล่าพี่นี่ถ่ายคลิปครับ ลง ยูทูบ นี่ก็ได้คนละสองร้อยค่ากับข้าวนะโชว์หน่อยคนละสองร้อยอยู่ไหน ไหน นี่พันเอกพันโท เป็นบรรยากาศช่วงเย็นที่ค่ายพีเคนะนี่นักเรียนฝรั่งหลังจากซ้อมเสร็จครับนี่ นี่ก็เป็นฟ้าเป็นหนึ่งรับไปแล้วสองร้อย
เย้
เย่ เลี้ยงเย่ เลี้ยงน้ำพี่ด้วย
ซอยจุ
<laughs> ซอยจุ ซอยจุนะครับ เป็นพระจันฉายนะครับ กับสายป่านนะครับ เฮ้ยมันทำไมมันหล่อมันหล่อกว่าเดิมเนี่ยพระจันทร์ฉายเนี่ย
ครับไปเก้าเลยครับเก้าครับครับไปเตะขวา เพิ่มไปเตะขวาเพิ่มไปต่อยขวาเพิ่มไปครับไปโอ้ย
เฮ้ยนนท์ตั้งแต่ได้แชมป์มามันราศีมันจับมันมันสดใสขึ้นเยอะ ฮะ
ลาเหลืองตาล
<laughs>
สายป่านดีดี
สายป่านดีดี
ดีดี
<laughs>
สงพาเย่
โซบาเย่วู้หวานปากหวานปากก่อน หวานปาก
เมื่อวานคุยกูตั้งนานคุยไปคุยมาไม่รักกูเลยอันเนื้อสองโลเดินไม่ได้จ่าย
แต่ว่าจะฉายดีดี
เดียแกมาใช้ได้เดีย
จันฉายดีดีนะครับ บรรยากาศที่ค่ายพีเคยามเย็นนะครับ ท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง YouTube พันเอกพันโท พี เค Channel ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอาจารย์ชูธงนะครับโอ้โหรับรับเบี้ยเลี้ยงยังอาจารย์
อ๋อไปเลี้ยงคือเทรนเนอร์ไม่ได้ครับได้แต่
โอ้โห
นักมวย
โอ้ได้แต่นักมวยอาจารย์ <laughs> อาจารย์ผมถามนิดนึงทรงผมนี่อาจารย์ไปไปได้ แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
คือคนเราชอบสิ่งไหนก็ทำมันไปส่งเดชนะครับ พอมันมีความสุขก็ทำมันไป
ทำไปนะอาจารย์นะ
ทำมันไปมีความสุขผมยังไม่อยากแก่ครับ
ผมยังไม่อยากแก่ครับโคตรเท่เลยทรงผม โอ้สุดจริงนะตัวตึง พี เค นะอาจารย์ชูธง